หากคุณกำลังมองหา coin ในเกมฟีฟ่าต้องนี่เลย สิบห้า Coin Thailand ไม่ต้องกลัวโดนแบนโดนเตือน ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ หากคุณกำลังมองหาจอยเกมไปเล่นเกมกับเกมอะไรก็ช่างที่เล่นได้นะครับ นี่เลยครับเจ็ตโกยช็อปนะครับ นอกจากมีจอยแล้วยังมีแผ่นเกมเกมคอนโซลต่างๆ มากมายนะครับ ช่องทางการจัดจำหน่ายมี Facebook และ Shopee เก้าจุดเก้า สิบจุดสิบ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด ลดราคาสะบั้นหันแหลกนะครับ ใช้โค้ด sixnut เขาจะได้จ้างผมต่อใช้โค้ด sixnut ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม FC 24 เติมเกมมือถืออีกมากมายมีทั้งเกมออนไลน์เช่น FC Mobile ด้วยนะครับ รวดเร็วปลอดภัย ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ใช้โค้ด sixnut มีส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ซักนิดซิกนัดกันอีกเช่นเคยนะครับ อัปเดตกันหน่อยนะครับผมก็มาอยู่ในส่วนของวันจันทร์เข้าวันอังคารนะครับ เรามาดู เอฟ บี ซี กันก่อนนะครับผม เอฟ บี ซี ก็เมื่อวานผมไม่ได้ไลฟ์ตอนกลางคืนนะ ก็จะเป็นลาตาโรมาติเนสนะครับผมเราตาโรมาติเนสเนี่ยมีเป็น technical กับ flair นะครับ สี่สี่แปดแปด high medium ได้อยู่นะ สูงเท่าไหร่ห้าฟุตเก้าได้อยู่นะครับผมก็เก่งอยู่แต่ว่าจ่ายบอลจ่ายบอลไม่ค่อยดีนะ โอเค play style มี Quick Step Technical Trickster ติวลานะครับผมก็เล่นได้ยืนหน้าขวาได้นะครับ แผน สี่ สาม สอง หนึ่ง นั่นเองนะครับ หรือยืนหน้าคู่ก็ได้นะครับ quest มี สี่ quest นะครับ แปด เจ็ด แปด หก แปด สี่ แปด ห้า นะครับผมก็ได้ลุ้นได้ยาวๆนะครับสำหรับเราตาโลมาติเนสนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะเป็นคาร์ลอสเตเบสนะครับ ยู ซี แอล นั่นเองนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับ ยู ซี แอล อัปเดตมาเป็น skill move ห้า weak foot สี่นะครับเป็น เอฟ บี ซี ให้ทำนะครับ ค่าทำน่าจะประมาณล้านหนึ่งนะ ถ้าสำหรับผมนะครับผมล้านหนึ่งผมคิดว่ามันแพงไปนะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าล้านหนึ่งจริงเปล่าเอ่อเจ็ด quest โอ้ล้านหนึ่งครับล้านหนึ่งแน่นอนนะครับผมข้ามนะ ข้ามได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเอ่อแพ็คอัปเดตอัปเกรดหน่อยแพ็คอัปเกรดนะครับผมก็ แปดสิบสี่คูณสิบเอ็ด นะครับ repeat หนึ่งครั้งนะครับผมเข้ามาแล้วก็มี แปดสิบสามคูณสิบ นะครับผมเอ่อแปดสิบสามคูณสิบ ครับ all crafting แปดสิบห้า player pick ยังอยู่นะครับผม สี่ day นะครับ แล้วก็ แปดสิบสอง อัปเกรดนะครับผม repeatable นะครับ repeatable แบบนี้เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าใช้อะไร สี่ rare อ่ะใช้ สี่ rare นะครับ นอกนั้นเป็น common นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ แปดสิบสามคูณสิบ เนี่ย repeat สามครั้งนะครับ รีทุกวันนะครับ อยู่ สาม วันนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยว inform จะค่อยๆไต่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมคนก็น่าจะทำกันอยู่นั่นแหละสำหรับ แปดสิบสามคูณสิบ นะครับผมก็ใช้ Team of the Week หนึ่งตัวแล้วก็ใช้ rate แปดสิบสาม นะครับเพราะฉะนั้น inform นะครับผมก็ทำรอบได้ทุกวันนะครับถ้าพรุ่งนี้เช้าตื่นมาราคาต่ำแบบ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า อย่างเงี้ยก็เก็บได้นะครับผมแล้วก็รอไปขาย ยี่สิบเจ็ด ตอนที่มันอัปเดตนะครับผมอย่าลืมนะครับ Team of the Week week นี้เดี๋ยวมันจะออกแพ็ควันพุธนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ถ้ามันอยู่ สาม วันเนี่ยอยู่ สาม วัน สาม วันก็ถึงวันพฤหัสนะครับผมก็สามารถทำได้นะครับทำเก็บไว้ก็ได้นะครับส่วน แปดสิบสี่คูณสิบเอ็ด ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ยู ซี แอล กันหน่อยนะครับวิเคราะห์ ยู ซี แอล กันหน่อยว่าตัวไหนแบบ น่าจะเล่นได้เข้าตาอะไรยังไงบ้างนะครับผมในส่วนของ ยู ซี แอล นั่นเองนะครับอ่า โอเค ยู ซี แอล นะครับผมตารางการแข่งขันนะครับ แล้วก็รอบอ่ะรอบรอบ Play Off คือยังไงวะ อ่าโอเค นะครับผมก็ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราเปิดมาที่ RTTF Road to the Final กันก่อนนะครับว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะถ้าตัวแรกก็คือจะเป็นกาวาดิโอนนะครับผมแมนซิตี้นั่นเองนะครับกาวาดิโอน เก้าแสนห้าหมื่น นะครับผมแมนซิตี้ยิงยิงปุ๊บขายได้เลยนะครับผมโอ้โหเจอโคปาเฮเกนนะครับผมไปเยือนนะครับโอ้แมนซิตี้ได้อยู่แล้วนะครับผมวันเตะคืนวันพรุ่งนี้นะครับอังคารเข้าพุธนั่นเองนะครับไรซิก เจอเรอัลมาดริดนะครับผมเปเชเลโซซิดัตนะครับก็มีดอนนารูม่านะครับผมเอ่อมีใครอีกอะเปดี้ไลซิกเป็นไซมอนปะ ไซมอนปะ ไลซิกเจอเลยมันโอ้โหแตกว่ะแต่ว่า ไอ้นี่ได้นะ อ่าไลซิกไลซิกลองได้นะลองได้นะ มัน มันแข่งสองแมตช์อะ ซื้อได้นะเนี่ยไซมอนอะไซไซมอนสี่แสนห้าเนี่ยสี่แสนเนี่ย ผมว่าน่าจะต้องลงมาหน่อยไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเลือกตัวนะครับกาวาดิโอนไซมอนนะครับผม เปเช ดอนนารูม่าแปดหมื่นซื้อได้เดี๋ยวดูก่อนนะครับอินเตอร์มิลานอินเตอร์มิลานแอตเลติโกมาดริดอาร์เซนอลปอร์โตนาโปลีบาซ่า นาโปลีบาซ่าซัมโบออกิซ่า เฮ้ย ซัมโบอ่ะ ซัมโบอ่ะ อืม อือฮึ
อือฮึ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือเอเมอร์สันนะครับเอเมอร์สันที่เก็บได้เลยนะเนี่ย อ่ะโอเค เปิบเปิบอาร์บาซ่าโอเคครับ เบโน่เรียวโซเซดัดเรียวโซเซดัดเจอเบสเชไม่ไหวหรอกไปเยือนด้วยบาซ่าไม่ได้เอ่ออาซุฟาตินุนเยสนะครับนุนเยสเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อวันวันอังคารไปซื้อวันอังคารเอ้ยซื้อซื้อพรุ่งนี้เช้าได้นะครับผมอ่ะอันนี้ผมให้โพยเลยนะ ดอลลาร์ลูมาเนี่ยแปดหมื่นนะครับผมแปดหมื่น แปดหมื่นพอ ไม่ต้องไม่ต้องอะไรเยอะซื้อแปดหมื่นพอนะครับผม ดูกราฟหน่อย ขอดูกราฟหน่อยเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น หกหมื่นเก้าโอเค อันเนี้ยดอนนารุมาได้นะครับผมเอ่อแปดหมื่นนะซัมโบออคิซ่านี่ขอ ขอเป็น หนึ่งเก้าห้า อันนี้หนึ่งสี่ศูนย์อ่าหนึ่งสี่ห้าซื้อได้นะครับผมสำหรับซัมโบออกิซ่านะครับเอเมอร์สันเนี่ยใส่ได้เลย เวสแฮมนะครับผมใส่ได้เลย อันนี้ไม่เกิน สามหมื่น พี ซี นะแล้วก็ ในส่วนของ พี เอส เนี่ยซื้อไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน นะครับสรุปดาวิดนุนเยสขอดูหน่อยล้านสามขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดสี่ เดี๋ยวก็ต้องย่อหน่อยในวันพรุ่งนี้นิดหนึ่งนะครับผม ล้านสามโอ้ยเนี่ยขึ้นมาแสนเดียวเองไซมอนสี่แสนถ้วนซื้อได้นะสี่แสนถ้วนกับสามแสนสองอ่าสามแสนสามซื้อได้นะครับผมแต่ พี ซี จะดีดหน่อยนะครับอ่า P พี ซี อ่ะผมไม่ค่อยแนะนำพยายามบิดหรือแบบซื้อให้มันถูกไว้นะครับอย่าไปปีนราคานะครับเพราะ พี ซี เหมือนจะมีคนเลิกเยอะแล้วนะครับผมอ่ากาวาดิโอนนะครับผมเอ่อเจอคูเปอร์เฮเกนนะครับน่าจะน่าจะมาได้อยู่แล้วล่ะ เก้าแสนห้าหมื่น เนี่ยซื้อได้ เก้าแสนห้าหมื่น ขายเท่าไหร่เดี๋ยวขอดูก่อน เก้าแสนห้าหมื่น เก้าห้า หาร ศูนย์จุดเก้าห้า อันนี้รวมภาษีนะครับโอ้ ถ้าล้านหนึ่งก็อ่าหนึ่งล้านห้าหมื่นก็ได้แล้วนะครับสำหรับกาวาดิโอนะครับ สี่สี่ work rate work rate เป็น high high ด้วยนะ ได้อยู่นะครับผมส่วน inform เดี๋ยวเรามาดู inform กันหน่อย วิเคราะห์กันหน่อยนะครับผมว่า inform เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมพวก member ไม่ต้องห่วงนะ ยังไงเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวลงโพยอยู่แล้วครับอ่า inform สองหมื่นโอ้โหต่ำเตี้ยเลียดินเกิน ต่ำเตี้ยเลียดินเกินเนี่ยสองหมื่นขายสองหมื่นสองได้นะเอาจริงคือนะตอนเนี้ยสองหมื่นขายสองหมื่นสองได้นะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูกันใหม่นะครับเรามาดูกันว่าคืนนี้มันจะปีนไปเท่าไหร่ถ้าสมมติว่ามันปีนไปเยอะอย่างสมมติว่าขึ้นไป สองหมื่นสอง สองหมื่นสาม พรุ่งนี้ก็มาซื้อ สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นสอง อ่าประมาณนี้เดี๋ยวมันจะค่อยๆปีนเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ inform นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผมก็ ประมาณนี้นะสำหรับ อัปเดตนะครับผมเตเวสผมตัดทิ้งอะเตเวสผมไม่ค่อยชอบอ่าเกวดูซี่มาเป็นอันนี้นะ เอ่อเกวดูซี่ เฮ้ยถูกไปเกวดูซี่อ่ะถูกถูกไปเยอะเลยไม่มีใครขายด้วย นะครับผม stat ตัวเองมันเก่งนะมันได้รับอันนี้ส่งมาจากแบบเออภาคที่แล้วอะไรเงี้ยพอมาเป็นการ์ดพิเศษมันจะเก่งอยู่แล้วนะครับสำหรับเกดูซี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับผม stream สดอยู่ใน YouTube นะครับสวัสดีขึ้นเป็นต้นไปมารับชมกันได้นะครับคลิปนี้ก็ผมซิกนะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ